จืดจืดไผ่น้ำก้นมึงหัน
โอ้ยจืน จืน มึงเป็นหยัง เออมึงเป็นเบาหวานนะ อีกจักน้อยมึงก็ตายพี่พี่ยง
หยุดหยุด เต้าเจ้าจะแลนป่านนั้น
ถึงได้เอาเชอรี่
เจ้ามันไผ่อยู่นี่
ข่อยแม่ยายงุ้งน้องสาวแม่ยายยง
ฮะ
แม่ยายงุ้งน้องสาวแม่ยายยง
แม่ยายงงน้องสาวแม่ยายยง
จ้า
มาเด้อขวนเอ้ยมากินตับกินปอดอีจืนเด้อ ท่านคอยเห็นอยู่ว่าเก็บเห็นเดี๋ยวคอยถิ่มกระตาแล่นนี่ แม่ยายงง
แม่ยายงง
อุ้ยมาคือคักแท้ เสียงเบาก็คืออันห้องเพ่งแม่ยายยงได้ปะ
เพลงไหนล่ะ
เสียงควรจากเตาเผา
โอ้ยข่อยมักอยู่ตัวอีพี่ยงแพนข่อยเป็นกระตักกระตักอยู่เฮียนน่ะ
บ่
สูงท่วมหัวเพิ่นน่ะ
หลายหลาย
แผ่นเดียวนั่นละ
เอา ถ้าเดียวก็จะถ่วงหัวอยู่
เอาไว้เทิงตู้เย็น
โอ้ห้องไอ้ฟังจังไร
<coughs>
โอ้ยกูจับจะดอกว่าไอ้ละเนี่ย
ปาดข้อก่อน
อืม
ว่าสิบ่ตายกะดันมาตายให้ไทยบ้านมวลเห็นบ่แตกมาชวนชวนหลายซุ่มมากินบ่แม่นมาซอยขางัวขาหมู สู้กันจักลาบจักก้อย แล้วตักใส่ถ้วยน้อยๆมาตั้งให้ข่อยกินอยู่หน้ากระโรง
อืม
กี่ทูบกี่เทียนไหลย้อยใส่ถ้วยลาบก้อยไผที่กินลง แรงมามุนพระ
พอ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 คือแล้วคือแล้วสุดยอด โอ้แต่ว่าอันนึงห้ามคือเด็ดขาด
อันไหนเหรอเอาเชอรี่
ตาย
ไว้
จะมากับไผ่
อันข่อยมากกับหลานสาวข่อย
หลานสาว
ว่าที่ไปล่ำงานอีพี่ยงนี่ละ
สวยปะ
สวยคือข่อยนี่ละ
อุ้ย ว่าหมกว่าหมกหอยโขงเน่าใช้หลานเจ้าเอิญมา
อันอีหลาเอ้ยออกมานะคอยยางนะ
อุ้ย โอ้ผู้งามมีหลีตัวละ โอ้ ปาด หุ่นแหม อุ้ย ผู้หญิง
จ้า
ทักเอามองได้เป็นผู้หญิง
เอามองไดว่าคือผู้หญิงจ้ะนี่
มองคนหนักแข้งหลายๆนี่
โอ้ยกะหัวกะเต้นลงไปวังหันเนาะพ่อใหญ่สลี่ก็ได้
เจ้าก็ต้องใส่ถุงน่องที่ล่ะ
มันเอาตากไว้ไก่ ตากไว้รถบาสพุ่นน่ะ
น่ะ
ย่างไปเบิ้งหมาน้อยเอาไปใหญ่ซอยย้ำแยงอยู่
ดึงญาติกันอยู่ที่
จ้า
ออกมานอกๆได้พี่น้องเพิ่นบ่เห็น อืมเอาสวัสดีพี่น้องน้องค่าย
ผู้จ้าผู้ขาสาวเอ็นสีผ้าเพิ่นกระเทยจากจังหวัดกาฬสินธุ์ขอคารวะกระเทยหนองคายและกะกระเทยฟังใจสุเมเด้อค่ะ
โอ้ยโมมีกระเทยอยู่นี่โมมีกระเทย
อีหลีเนี่ย
อืม
วิยาวาถอ จักหน่อยล่มพัดตึงขึ้นนี่หลายก็ค้นอีก ไม่ต้องห่วง
ไม่ยัง เออ โอ้รับรางวัลรับรางวัลโอ้ยอีพอไพบุญ อีพอไพบุญลงมาจาก
มามาไก่แต่พอไพ่บุญขอบคุณค่ะ
มาแต่เมืองเมื่อมาแต่เมืองเกินร้อย
จ้า
ครับอยู่ดีไม่แห้งอีพ่อ อย่างอีก
มาเรียกตนพระเอกเสียงอีสานแต่นอน
เนี่ย
เงินน้ำแม่นั่งนี่แหละเฮ็ดได้สีกล้าแก่ใจฮะนี่ ส่งหวดรถแม่มาจังสิรถเอาแม่
เอาเอาเอา
ขอบคุณค่ะโอ๊ะเอาป้าแม่แปดใส่แม่ล่ะติฮัน
โอ้ย โอ้ย ระมัดระวังนะเธอ
ขอบคุณแม่ปุ๋ยจากนครพนมนะคะ
โอ้เมืองนคร
จ้า
ขอบคุณหลายๆ เอ็น
จ้า
การว่างต้องระมัดระวังเด้อ
ถือออกกล้องก่อน
เสียใจทางว่างใจคนมันบ่ดีดิ
จ้า
เอาล่ำให้พี่น้องเขาฟังเนี่ย
มือนี่สิล่ำแบบโบราณเป็นมรดกจากปูสังกะสายาสังกะสีผู้เลว
เคย หลานมันมันไผ่
น้ำเน่า
เออ
อิโลมิเนียม
เอาล่ำล่ำล่ำ
จ้า
ล่ำแบบล่ำก่อนเด้อ
จ้า
เออแบบล่ำก่อนไม่ไงจะเป็นผู้ฟอด อ่ะล่ำ
เอาฟังล่ำก่อนจากน้องเอ็นค่ะ
อ่า เห็นอย่างเอ็น
ย้อนย้อนได้นี่ค่ะ
โอ้ย
บางงามติแม่
งามงามงาม
อ้าว่ามันซ่องกระจกอยู่เด้
เอาฟอดฟอดฟอดรับรับรับ <laughs> ขามันเงามันเอา
โอม โอละนอ
คือนกเจ้าติดตกเนาะ
เบิ่นเบิ่นเอ้ยแก้มอ้ายเปิ้นเบิ่นจังว่าหงลอยมาจังว่ากาลอยเซินมันลดเซินแต่เงาลวงควง ว่าย้อนหัวมันดอก
เป็นยังอยู่เนี่ย
ทั้งเบังทั้งหัวเนาะมันก็เบิดความมั่นใจดิคุณแม่
โอ้ย
โอ้ยละเนาะ นวลนวล เอ้ย
เดี๋ยวมัน
เอาเพิ่นว่าคนเอ้ยคนหัวมนกินเขาแม่นผู้ใดน้อเว้าตั้งชื่อว่าคนหน้ากะสีมนมนหูดังสวอแล้วแม่นผู้ใดนอจอปากจอหูเฮ็ดให้มันมีหูลัดกันสองข้างแล้วเอาเห็ดกระด้างมาข้างใส่เป็นหู สร้างตามาให้ดูผ้าให้เห็นหุงคิ้วกะเฮ็ดให้โกงขนปงออกมาให้มีแขนมีขาผ้าให้เฮายางองค์ประกอบต่างๆครบสามสิบสองหัวกะมีกะหมองหนังหุ่มกะโหลกผู้ลังคนหัวโอกหัวลานหัวใสผู้ลังคนพ่อไข่หัวดำงามยิง
ลันตา ลันตา ลันตาลันตาลันตา
กระเทยกาฬสินธุ์ก็ฟ้อนคือไดโนเสาร์เถอะวะ มีครบหมดทุกสิ่งเอิกกะให้มีนมเฮ็ดหน้าทางดังคมข้อกลมสมส่วนปากมีให้เว้ามวนชวนทรงภาษาให้ได้เจรจาเอิ้นว่าคำเว้า เงืดอีหลีเงืดอันนี้พญาสลี
งึดหยัง
เงืดเทศแอวมาไว้ถ้าให้เด้าเอิ้นหัวเนาเป็นโมมแล้วจ้อหู้กลมกลมผัดเอิ้นว่าหู้ดาก
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยเว้าแล้วนะกระเดียมปากจากหู้ดาก ผัดเอิ้นว่าสตรีนางชะนีเพศเม
ดันตา ดันตา ดันตาดันตาดันตาอะ โอ้เอาซอย
ตาเก่าหั่นล่ะ
โอ้เบิ่งดีตัวล่ะ
เอาสอยไม่ไงสอย
เออซอยบนมวน
สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย สอยสอยกับพี่น้องฟังสอยพักกระเดากินกันหนังกระแซบวัตตะลวก
กินกับข้าวละซองแซ่บบ่
กันแล้วแต่ผู้มัก
สอยก็สอยบ้านนอกอุบาทอุพโลแม่ใหญ่ก็ได้
เขาเอิ้นว่าผู้เฒ่าว่าท่านสมัย
โอ้ บ้านเฮาต่อไปนี่แห่งสิท่านสมัยไปนาพ่อใหญ่สลี
อืม
จักน้อยเข้าสู้อาเซียนเนี่ย
อาเซียน
ที่
เออ
อาเซียนแม่นไผฮะนี่
เป็นน้องแม่ตัวตัวน้อง
น้องไม่ใช่เซียนเท่าไหร่บุเนาะ
เออ
จักน้อยเข้าสู้อาเซียนนี่ต้องเก่งภาษา
สิบประเทศพุ่นแล้วเนาะ โอ้ยเจ้าห้องแห้งเด็กวันเบรกสามหล่อ
สาวเอ็นสีนี่ติดสอยเป็นภาษาฝรั่ง
พุ่นนะ
เอ้ยได้เกรดซีผุนนะคะ
ฝรั่งนี่นะ
เมน
เอ้าสอยลองมึง
เอาฟังสอยภาษาฝรั่ง
อย่างมึง
เบิ่งมือ
บังคับที่แตก
ก็เห็นดอกไปเยี่ยวผัดล่างอีจ๋อผัดลืบซ้ำ
โอ้ย ไปหลักเห็นยัง
เอาฟังสอย ซอยซอย
โอ้ย โอ้ย
The bird จิบ and the bird จอก
มันหยังแปรแปรแปร
นกจิบแล้วก็นกจอก
เบิดจิบหรือเบิดจอก
The bird จิบ and the bird จอกโฟกัน
ไม่หยังโฟกัน
เอา one two three four นั่นดิ
หนึ่งสองสามสี่อุ้ย
กัน Four กัน on the tree in the รัง
แปรแปร
กันทั้งต้นไม้ในห้าง
โอ้ย
มันบ่มีคอนโดเนาะพญาซาลี
เถียงไงเถียงหน้ากลางทงกลางท่ากะได้ เอาสิไป
จ้า
เคยล่ำเป็นนางเอกบ่
เป็นนางเอกยุคกาฬสินธุ์ล่ำเป็นนางเอกเบิร์ดปี
โอ้อยู่คณะไหน
คณะจิบหายบันไล่ศิลป์
นี่กูได้ขึ้นไปอยู่คณะเก่าสักทีล่ะ
แล้วมาอยู่เสียงอีสานตัวหนังสือก็ออกแสง
ไปแต่งตัวงามๆล่ำเป็นนางเอกให้พี่น้องเขาฟัง
จ้า จ้า
พี่น้องฟังหมอลำน้ำกันไงไม่ไงไม่ไงเจ้าเล่นเป็นยายาจำสวนเด้อ
เป็นง่ายงาจำสวน
เออไป มันซ่อนออกไม่จะบ้างกูพี่ก็จะเชื่อใจคนเด้อ ไป